สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนของเราไว้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิก ลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID หกหกเก้าเก้า บี วาย นะครับหรือ ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สอง หนึ่ง สอง นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ ก็หลังจากหยุดโควิดครั้งที่สองมาประมาณเดือนเกือบสองเดือนนะครับวันนี้ก็มาเจอรายการแรกของต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับก็เปิด ศักราชใหม่มวยไทยของปีหกสี่นะครับก็จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อาทิตย์แรก อาทิตย์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่นะครับเป็นเวทีแรกช่องเจ็ดสีนะครับที่เปิดรายการวันนี้ก็มาเจอกับคู่มวยเด็ดเผ็ดมันนะครับอย่างซื่อสัตย์แปะเหม็นบุรีนะครับพบกับเพชรไพลินสจโต้งปราจีนนะครับ ของมวยคู่เอกประจำรายการวันนี้นะครับจะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์และคู่รองนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับพบกับ ปตักสยามซินบีมวยไทยนะครับจะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับพบกับสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับ สำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับ และคู่เปิดหัวในรายการของวันนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับพบกับพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับจะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ ก็มาเริ่มการวิเคราะห์วิจารณ์ ของมวยคู่ที่หนึ่งประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เปิดหัวในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับพบกับพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับจะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ มาดูที่เจ้า เกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับหรือ เกาะเต่ากอเกมท่าไคร้นะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นมวยเข่านะครับชอบเปิดเกม สาดแข้งแทงเข่าเตะหนักต่อยแรงนะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับวงในมีไล่แขน ล็อกคอเสียบเข่านะครับ ปล้ำรัดมาตีแข็งแกร่งแข็งแรงตื้อดีนะครับก็ขยันออกอาวุธมีหมัดมีศอกที่อันตรายนะครับปลายๆก็จะดูมั่นคงกว่าเจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าเกาะเต่านะครับ เคยชนะคะแนนเจ้าเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม นะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็มาชนะน็อกยกสี่เจ้าแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ก็มาดูที่เจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับหรือพระแสงเล็กสิทธิพรนภานะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง นอกก็ได้ในก็ดีนะครับมีแข้งหน้าซ้ายที่โต้ได้รุนแรงและรวดเร็วนะครับเตะหนักต่อยแรงมีหมัดมีศอกเสริมนะครับ มีลูกถีบที่อันตรายร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับ เคยชนะคะแนนเจ้าสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับที่วิกหมอชิด ล่าสุดนี้ก็ ชนะคะแนนเจ้าพลอยขาวเจ้าพัทริยา กีฬาสยามนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมยังมองไปที่เจ้ากอเต่าเพชรสมนึกนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่การออกอาวุธและการฟิตซ้อมนะครับน่าจะดูดีกว่านะครับและช่วงปลายๆจะดูดีกว่าเจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับ ผมออกไปที่เจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรนำชัยออตตึกแดงนะครับ พบกับสิงห์ดำยศสุราชนะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าเพชรนำชัยออตตึกแดงนะครับหรือเพชรนำชัยสจารุวรรณนะครับ เพชรนำชัยออตตึกแดงนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวัดครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวขึ้นมานะครับเตะหนักต่อยแรงมีหมัดมีศอกที่อันตรายนะครับออกอาวุธได้หลากหลาย ออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้า เพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับ ก็เคยชนะน็อกยกสามอธิรชัยออุดรนะครับเมื่อวันที่สองสิงหาคมสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นมวยมาแทนนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนภูมิใจไทยสสปกรณ์ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มาชนะคะแนนเจ้าอำนาจเดชสิทธินายกโมนะครับเมื่อหนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวที มวยลุมพินีนะครับเป็นมวยมาแทนเช่นเดียวกันนะครับ ผมมาดูที่เจ้าสิงห์ดำยศสุราชนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีบนครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเตะหนักต่อยแรง มีหมัดมีเท้ามีเข่ามีศอกหนักแรงนะครับเหนียวแน่น ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าสิงห์ดำ ยศสุราชนะครับก็เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้าเหลี่ยมพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์นะครับเมื่อสิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้า อธิรชัยวจักรวุฒินะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ แล้วก็มาชนะน็อกยกสองก้องมงคลเชนมวยไทยนะครับเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้ายอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับที่วิกหมอชิดนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ยังมองไปที่เจ้าเพชรน้ำชัยออดตึกแดงนะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าการออกอาวุธทั้งคู่จะคล้ายๆกันและฟอร์มการชกจะสูสีกันนะครับแล้วเรทก็ยังเปิดไปที่เสมอเจ้าสิงห์ดำนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามผมก็ยังมองไปที่เจ้า เพชรน้ำชัยออดตึกแดงนะครับ จะดูดีกว่านะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สามกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเอกลักษณ์สอสมานกาเมนพบกับปตักสยามซินบีมวยไทยนะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ มาดูที่เจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบแปดนะครับ ก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวัดครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับมีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบออกอาวุธได้หลากหลายมีหมัดมีศอกเสริมนะครับบูดุดันนะครับออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับ เคยชนะคะแนนเจ้าเพชรภาสอโสภิตนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับที่วิกหมอชิดนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับเมื่อ สิบสอง กันยายน สองห้าหกสาม นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วล่าสุดนี้ก็มาชนะคะแนนเจ้าบุญชนะนายกเอท่าสาลานะครับเมื่อ แปด ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับ ก็มาต่อที่เจ้าประตักสยามซินบีมวยไทยนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือดีบนเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเตะหนักต่อยแรงปล้ำรัดมัดตีเขาในเหนียวแน่นนะครับ ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะน็อกยกสองเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้า เพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับชิงแชมป์รุ่นแบนตัมเวทนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้มาชนะคะแนนเจ้าชูทรัพย์สอสละชีพนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมชอบไปที่เอกลักษณ์สอสมานกามินนะครับจะเป็นฝ่ายเบียดชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่หลักเหลี่ยมเชิงมวยจะดูดีกว่านะครับจะสดกว่าดุดันกว่านะครับจะชนะประตักสยามซินบีมวยไทยนะครับ ก็มาต่อคู่ที่สี่กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างซื่อสัตย์แปะเมนบุรีนะครับพบกับเพชรไพลินสจโต้งปราจีนนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ มาดูที่เจ้าซื่อสัตย์แปะเมนบุรีนะครับฝ่ายแดงนะครับ ก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับแชมป์รุ่นแบนตัมเวทช่องเจ็ดสีนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ก็ เป็นมวยเข่าเก๋าเกมนะครับ บูดุดันเตะหนักต่อยแรงนะครับกล้าแลกกล้าสวนนะครับมีหมัดมีศอกเสริมที่อันตรายนะครับ ปลายปลายมั่นคงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับเคยชนะคะแนนเจ้าสอโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับเมื่อห้าตุลาคมสองห้าหกสามนะครับที่บางกะปินะครับแล้วก็มาเสมอกับ เจ้าสาวโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ล่าสุดนี้ก็มาเสมอกับเจ้าเพชรไพลินสจโต้งปราจีนนะครับคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่แปด ธันวาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ ก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรไพลินสจโต้งปราจีนนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นแชมป์รุ่นแบนตัมเวทประเทศไทย หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับก็เป็นมวยเข่าเขาในเหนียวแน่นนะครับเตะหนักต่อยแรงขวาคอเด้งตีเด้งแทงเด้งเสียบหลักเหลี่ยมดีนะครับออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับ กล้าเบียดกล้าชนนะครับพลิกเกมสู้ได้ตลอดเวลานะครับปลายปลายสู้ดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าเพชรไพลินสจโต้งปราจีนนะครับ ก็เคยชนะคะแนนเจ้าประตักสยามซินบีมวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกสามนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนน ให้กับเจ้าเขี้ยวพรัญชัยเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกสามนะครับที่วิกหมอชิดนะครับ แล้วก็มาเสมอกับเจ้า ซื่อสัตย์แปะเมนบุรีนะครับ คู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับถึงแม้ว่าซื่อสัตย์แปะเมนบุรีนะครับจะเป็นฝ่ายต่อสิบเก้านะครับ แต่ทั้งคู่ก็เคยพบกันมานะครับได้แต้มเสมอกันนะครับ ยังไงก็ตามผมขอออกรองไปที่เจ้าเพชรไพลินสจโต้งปราจีนนะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอดูวันชั่งน้ำหนักกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอดูเนื้อตัว แล้วก็นักมวยแต่ละตัวนะครับจะมาเต็มร้อยเต็มสูบหรือไม่นะครับ ก็มาสรุปคู่มวยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ เกาะเต่าเพชรสมนึกจะชนะพระแสงเล็กสอโชคมีชัย คู่ที่สองเพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับจะชนะสิงห์ดำยุทธสุราช คู่ที่สามนะครับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนจะชนะประตักสยามซินบีมวยไทย คู่ที่สี่จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับซื่อสัตย์แปะเมนบุรีจะแพ้เพชรไพลินสจโต้งปราจีนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนของเราไว้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหัวติดต่อได้ที่ LINE ID หกหกเก้าเก้า บี วาย หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงาน มวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุน ขอบคุณครับ